เอาผ้ามาล้างค่ะ เพราะว่าขี้ตมมันหลายๆ เบิ่งอันฝนลงเม็ดละหนาละ ฟังเสียงค่ะ ฟังเสียงเบิ่ง ขาวโพลนเลย ฟังเสียง พู้นค่ะ อาจกล้องอาจสั่นแหน่เด้อ เพราะว่าย่าง อู้ ฟังเสียง ฟังเสียง ตกแฮงล่ะ <laughs> อู้ ตกแฮง <laughs> ตกแฮงค่ะ ฝนตกแฮง เพราะว่าเฮากะสิแล้วแล้ว เออ มื่น อู้ มื่น มื่นค่ะ มันเป็นดินอันนี้ <laughs> โอ้ ฝนตกแฮง สถานการณ์ตอนนี้ค่ะ <laughs> ฝนตก ฝนตกแฮง พอดีแบบเอาขึ้นรถแล้วพอดีค่ะ มัน ฝนตกแบบ รถก็เอาขึ้นพอดีค่ะ เบิ่งน้ำอยู่นะ อันนี้ เบิ่งฝนตก โอ้ย ฝนแหม ฝนบ้านเขาเจ้าดีค่ะ อำเภอโพนทอง เออ อำเภอโพธิ์ชัย เบิ่งทางอำเภอโพนทอง แจ้งสว่างคาตา ค่ะ คลิปนี้อาบีก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาบี Channel เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> ขอบคุณค่ะ